สวัสดีครับ ผมจิมมี่นะครับ Ascend Auto Parts วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีรถพิเศษอยู่คันหนึ่งนะครับ เป็นเจ้าตัว Lamborghini Urus เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Urus คันนี้เจ้าของเนี่ยตัดสินใจทำอะไรกับ Ascend บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ทางเจ้าของรถเนี่ยอยากจะตกแต่งเพิ่มนะครับ ตัวเนี้ยทางเราเลือกเป็นแบรนด์ของ Topcar Design นะครับ เป็นชุดคาร์บอนรอบคันนะครับ ซึ่งตัว part อะไหล่ของเจ้า Top Car เนี่ยสำหรับ Urus คันนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ detail ค่อนข้างเยอะนะครับ การติดตั้งเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องติดตั้งจากนะครับช่างที่มีประสบการณ์และมืออาชีพจริง ๆ เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นการติดตั้งเนี่ยเชื่อว่าออกมาได้ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ชุดหน้านะครับ สังเกตได้เลยว่า จะค่อนข้างดูสปอร์ต ดูกว้างดูใหญ่มากกว่าเดิมนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ตัว front lip นะครับด้านข้างด้านหน้านะฮะที่จะเป็น สอง ชิ้นประกบกันนะครับ มีตัวเจ้าตัวบนที่เป็นตัวใหญ่ แล้วก็มีตัวล่างประกบขึ้นมานะครับ ชุดด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกับตัวคิ้วกันชนหน้าขนาดใหญ่นะครับ ด้านซ้ายและด้านขวา นะครับ ไล่มาด้านข้างเนี่ยเราสังเกตเห็นได้เลยว่าตัวขอบล้อจากเดิมที่จะเป็นตัว black gloss นะครับ black high gloss ก็จะกลายเป็นตัวคาร์บอนเลย พร้อมกับตัวครีบตรงนี้ที่เป็น fender ด้านข้างเป็นลักษณะเป็นบูมเมอแรงนะครับ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับเจ้า Urus คันนี้อย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวครอบกระจกเป็นแบบคาร์บอน ทุกชิ้นบอกเลยว่าของ Top Car เนี่ยจะเป็น pure carbon น้ำหนักเบาแข็งแรงนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ ด้านข้างนะครับ ไล่มาตั้งแต่ตัวแก้มหน้านะครับบังโคลนหน้า ไล่มาก็จะเป็นตัวคาร์บอนยาวเลยนะครับ ดูด้านข้างเนี่ยบอกเลยว่าดูโหด นะครับ แล้วก็ดูขับสีรถ ซึ่งสีรถคันนี้เป็นสีอย่างที่เห็นเลยนะครับ เป็นสีออกฟ้าน้ำเงินนะครับ คิ้วล้อเนี่ยจะมาทั้ง สี่ ด้านเลย สี่ ล้อเลยนะครับ เพื่อเข้าชุดกันนะครับ เรามาดูชุดด้านหลังกันต่อนะครับ ก็เจ้า Urus คันนี้ก็จะมีสปอยเลอร์อยู่ สอง ชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็น roof spoiler นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมี trunk spoiler ที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะเล็กจะเล็กกว่านะครับ แล้วก็ชุดด้านหลังก็จะเป็นเข้ากับด้านหน้าก็คือจะมีคิ้วนะครับ เป็นช่องลมกันชนหลังซ้ายขวา บวกกับเจ้า diffuser นะครับซึ่ง ซึ่งทำให้รถเนี่ยดูเต็มนะครับ ดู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 มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับคือการติดตั้งของ Ascend Auto Parts กับเจ้า Urus คันนี้นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับตกแต่งรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรของยุโรปนะครับ ฝั่งยุโรปทาง Ascend เนี่ยสามารถจัดให้ได้หมดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบการตกแต่งรถยนต์นะครับ รบกวนนะครับ ติดตามนะครับ ช่องทางออนไลน์ต่างๆ ของทาง Ascend Auto Parts ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ